สวัสดีครับ ผม Sipnarong กาญจนาวงศ์ไพศาลเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยชินวัตรนะครับ เป็นอาจารย์ที่สอนทางด้านเกี่ยวกับการทำวิจัยและสถิติขั้นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลาย ๆ ครั้งนะครับก็มีทั้งลูกศิษย์และก็มีทั้งผู้ที่เข้าร่วมฟังบรรยายนะครับ มีปัญหาทางด้านเรื่องของการทำ in-text citation และก็การทำ reference วันนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับ เพราะว่าพอบางทีเวลาสอนในชั้นเรียนหรือว่าในการบรรยายเนี่ย หลาย ๆ ท่านไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยสัญญาไว้ว่าจะทำเป็นเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็อัพลง YouTube เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถนำไปดูและก็ทำตามได้ตามขั้นตอนนะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์มาก ๆสำหรับการที่ท่านจะทำ in-text citation หรือการทำ reference นะครับในงานวิจัยสามารถทำได้ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วก็มันจะเป็นผลดียังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ถ้าทุกท่านเห็นที่หน้าจอเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีกลุ่มข้อความ กลุ่มข้อความข้อความที่ ที่เราได้เขียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น พอเวลาที่เราจะทำตัว in-text citation เนี่ย มันจะต้องมีวิธีการแบบไหนนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำตามกันไป ตาม step by step ไปนะครับ เดี๋ยวท่านก็คงจะเข้าใจ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ วิธีการนะ สมมุติว่า สมมุติว่าผมจะทำตรงนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจสังคม และการปกครองประเทศไทยที่มีประชากรหนาแน่นและโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อน ผมย้ำก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่จะทำเรื่องของเออการหา reference เนี่ยจะเป็นเรื่องของการสมมุติขึ้นนะครับ ไม่ได้ว่ามีเนื้อหาอย่างนั้นจริง ๆ แล้วนำมาอ้างอิงจริง ๆ นะครับอ่ะเราลองดูก่อนนะครับ ตรงนี้ เราเห็นว่ามันมีความโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อน วิธีการนะครับท่าน copy ครับ ก็กด Ctrl C ก็ได้นะครับ หรือว่ากดขวานะครับ copy ไว้นะครับ เสร็จปุ๊บให้ท่านไปที่ Google Scholar ก็ได้ ง่ายที่สุดนะครับ ลองไปที่ Google Scholar อ่ะเนี่ยผมเข้า Google แล้วเนาะอ่าแล้วผมก็เข้าไปที่ Google Scholar คีย์ก็ได้นะครับ Google นะครับ Google Scholar อ่ะเสร็จปุ๊บท่านก็เข้าไปใน Google Scholar นะครับ ทีนี้ก็เราก็วาง ลองดูซิว่ามีบ้างไหมหรือเปล่านะครับ นี่ไงมาเต็มเลยนะครับ ผลกระทบจากปรากฏการณ์การลดลงของจำนวนประชากรโครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษา ผมสมมุติว่าเฉยๆนะครับ ผมสมมุติว่าผมเอาอันที่สอง ผลการศึกษาการเปลี่ยนแปลงผ่านพลวัตของธุรกิจในกรุงเทพมหานคร สมมุติก่อนนะครับ ผมก็จะคลิกไป อ่าเอาเราเห็นแล้ว อันนี้นะครับเป็น ที ซี ไอ ฐานสองนะครับ ได้ครับ เราเอามาอ้างอิงได้เลยนะฮะ วิธีการก็ เราเข้าไปดูครับ เราเข้าไปดูนะ โอเคครับ เราจะเจอละการศึกษาการเปลี่ยนแปลงผ่านพลวัตของธุรกิจในกรุงเทพมหานคร ถ้าในความเป็นจริงนะครับ ท่านนักวิจัยหรือนักศึกษาเนี่ยจะต้องเข้าไปอ่านจริงๆก่อนนะครับว่าเขาได้พูดถึงตามหัวข้อที่เราพูดหรือเปล่านะครับหรือว่าหรือว่าสิ่งที่เรายกมาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าโดยทางหลักในการวิจัยแล้วเนี่ยท่านจะต้องอ่านอ่านแต่ละ paper นะครับแล้วค่อยเอา paper นั้นไปเขียนไม่ใช่ว่าเขียนขึ้นมาแล้วเราค่อยมาหา paper support นะครับแต่ว่าวิธีการใดวิธีการหนึ่งถ้ามันถูกต้องตามเนื้อหาก็สามารถทำได้นะครับเอาล่ะ สมมุติว่าเราเห็นแล้วขออนุญาตนะครับขออนุญาตนักวิจัยชื่อวรัญยูเสนาสุนะครับอันนี้เพื่อการศึกษานะครับโอเค ก็สมมุติว่าใช่วรัญยูเสนาสุนะครับแล้วก็ copy ชื่อนักวิจัยท่านนี้ได้เลยครับอ่า copy ชื่อท่านไปครับวรัญยูเสนาสุ copy ชื่อท่านไปนะครับ เอาใหม่อ่าปึ๊บอ่าผม copy ไปละเรียบร้อยนะครับก็กลับไปที่งานของเราครับ นะครับอ่าดูนะครับท่านดูดีๆนะขั้นตอนนี้นะ ถ้าเราต้องการจะอ้างอิงตรงนี้ตรงวรรคนี้นะครับให้เราไปที่ reference นะครับถ้าของท่านใดเป็นภาษาไทยตรงนี้น่าจะใช้คำว่าอ้างอิงท่านลองไปดูอีกทีนะครับเปรียบเทียบกันเนาะอ่า reference นะครับเสร็จปุ๊บก็ไปที่ in-text citation ครับนะครับแล้วท่านก็ add new source นะครับหรือว่าผมไม่มั่นใจภาษาไทยเป็นอะไรนะครับก็ทำตาม step ไปนะครับ เอาละครับเราจะเจอตรงนี้นะอันนี้สำคัญ type of source ครับก็คือประเภทของแหล่งอ้างอิงนะครับมีอะไรเยอะแยะไปเลยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเป็น book เป็น journal เป็น article เป็น report เป็นเว็บไซต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละอันจะมีการอ้างอิงในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนักวิจัยเองจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าแหล่งอ้างอิงของนักวิจัยเนี่ยมาจากไหนนะครับอันเมื่อกี้มาเป็น journal article หรือว่าบทความที่ตีพิมพ์ในวารในวารสารถูกไหมครับเราก็เลือก journal article เนาะโอเค edit ครับ อ่าทีนี้ edit เนี่ยทำไมเราต้อง edit นะครับสมมุติว่าอันนี้นะครับเขาเอาตามฝรั่งนิยมนะครับสมมุติว่าถ้าเราก๊อปไปวางอย่างนี้เลยนะครับ สิ่งที่จะโชว์ผมทำให้ท่านดูก็ได้นะครับสิ่งที่จะโชว์คือ อ่าเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมผมปรับให้เป็น เอ พี เอ ก่อนนะครับ อ่า สิ่งที่จะโชว์คือเขาโชว์แต่นามสกุลเห็นไหมครับนะครับงั้นเราเอาใหม่นะครับเราเอาใหม่เนาะ เราเอาใหม่แล้วก็ไป edit source ได้นะครับโอเคเห็นไหมครับเขาจะโชว์แต่นามสกุลนะครับนามสกุลมาก่อนแล้วก็ชื่อมาตามหลังอันนี้ฝรั่งนิยมอ่าเราไม่เอา นะครับเราไม่เอานะครับแล้วก็คลิกเข้าไป ที่ edit นะครับ edit ปึ้งอ่าถ้าเป็นภาษาไทยเรานิยมให้มันเป็นทั้งชื่อทั้งทั้งชื่อทั้งนามสกุลอยู่ในช่องเดียวกันท่านก็ทริกกี้ไปหน่อยครับโกงๆเข้าไปหน่อยนะครับเราใส่เข้าไปในช่องนามสกุลเลยครับนะครับแล้วท่านก็ add เข้าไป อ่ามีท่านที่สองท่านก็ add เข้าไปมีท่านที่สามสมมติสมมตินี่มีสองท่านท่านก็ add เข้าไปมีสามท่านท่านก็ add เข้าไปนะครับเอาละอันนี้ในกรณีนี้มีคนเดียวเนาะเรา delete ไปครับ delete โอเคมีคนเดียวนะครับท่านจะเห็นว่าเป็นชื่อนามสกุลแล้วเห็นไหมนะครับอ่าทีนี้ท้าย title ครับชื่อเรื่อง เราก็ไปขออนุญาต copy เข้ามานะครับเพราะเราเอามาจากอันนี้เราอ้างอิงได้นะครับอ้างอิงเต็มได้เลยนะครับ แล้วก็ copy มาวาง เรียกมาคอร์นะครับ อ่ะ แล้วชื่อวารสารล่ะครับ ชื่อวารสารท่านก็ต้องไปดูครับ เอาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตวารสารรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ โอเค ใส่เข้าไปนะฮะ เอาละปี ปีนะครับ เน้นนักวิจัยเน้นนักศึกษานะครับ ว่าเวลาหาอ้างอิงไม่ควรจะเกิน ห้า ปีย้อนหลังนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เลยก็ใช้ได้นะครับ เราก็ใส่ไปเลย สองห้าหกแปด นะครับ หน้าล่ะ หน้าล่ะ ไปดูซิ หน้าแต่หน้าที่เท่าไหร่ครับ อ่า ถ้าอันนี้หน้า ห้าสิบสี่ อันนี้ก็ต้องเป็นหน้า ห้าสิบสาม เนอะ งั้น ห้าสิบสาม ท่านเลื่อนลงมา ถึง เจ็ดสิบสาม อ่า ท่านก็ใส่ได้ อันนี้เทคนิคนะครับ เทคนิคตามหลัก เอ พี เอ นะครับ หน้าท่านจะกดลบไม่ได้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียก semi hyphen นะครับ ก็คือเป็นตัวขีด ขีดที่มีความยาวระดับกลางนะครับ เมื่อกี้หน้า ห้าสิบสาม เนาะนะครับ ถ้าท่านเขียนปกติเนี่ย ท่านก็จะกดที่คีย์บอร์ดลบใช่ไหม ตรงตรง Num Lock เนาะ ตรงตรงแป้นคีย์ภาษา เอ่อ ตรงตรงแป้นคีย์ที่เป็น number ใช่ไหมครับ แต่ท่านใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเทคนิคนะครับ ให้ท่านกด control แล้วก็กดลบตรงนี้แหละครับ ท่านจะเห็นว่าขีดมันยาวขึ้นเห็นไหม ขีดมันยาวขึ้นนะ เอาเมื่อกี้ถึงหน้าอะไรละ ถึงหน้า เจ็ดสิบสาม โอเค ห้าสิบสาม ถึง เจ็ดสิบสาม นะครับ อันนี้ตามหลัก เอ พี เอ เป๊ะๆนะครับ เพราะว่าถ้าท่านนักศึกษาหรือนักวิจัยเขียนขีดสั้นๆเล็กๆเนี่ยที่เป็นขีดเขาจะอ่านว่าลบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องหมายถึงว่าถึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นขีดกึ่งก็เรียกกึ่งเป็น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 ยังไม่ยาวเป็น semi นะครับ แค่เป็น semi ยังไม่ยาวที่สุดนะครับ volume คือปี issue คือฉบับ เพราะฉะนั้นท่านก็ไปดูครับ ปีที่ ห้า ฉบับที่หนึ่ง volume issue สำหรับ article นะครับสำหรับบทความสำคัญที่สุดนะครับ โอเค ปีที่ ห้า หมายถึงวารสารนี้อยู่มา ห้า ปีแล้วนะครับ ฉบับที่ หนึ่ง ครับ ถ้ามี ดี โอ ไอ นะครับ ถ้าตีพิมพ์ในต่างประเทศ เขาก็จะมี ดี โอ ไอ นะครับ แต่ว่าถ้าอันนี้ท่านไม่มี ดี โอ ไอ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อ่ะ ท่านจะเห็นว่ามาแล้ว เห็นไหมครับ มาแล้ว และนอกจากมาแล้วเนี่ยนะครับ เขายังอยู่ใน citation เราเรียบร้อย เราจะเรียกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ สมมุตินะครับว่า สมมุติว่าวรรคนี้ท่านอ้างถึงวรัญยูเสนาสุอีก ท่านไม่ต้องมานั่งทำแบบเดิมแล้วครับ ท่านก็ไปคลิกที่ insert citation แล้วก็เอาวรัญยูเสนาสุเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะในกรณีนี้สมมุติว่าเอาใหม่ เราหาอีกสักสองอันครับ เราหาเช่นเหตุการณ์ถล่มเหตุการณ์ภัยพิบัติอ่าลองลองดูลองดูลองดูอันนี้นะครับว่ามันจะไปตรงกันกับ ตรงกันกับอะไรบ้างอ่ะลองดูนะครับ เราลองดูซิ ลองหาดูครับ องค์กรความรู้องค์กรภาครัฐอุทกภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชลองดูนะว่าท่านเข้าไปอ่านดูว่ามันใช่ไหมนะ <coughs> สมมุติถ้าใช่ อันนี้เป็น article ไหม อ่าอันนี้เป็นดุษฎีบัณฑิตนะครับอ่าเราเราเราลองดู article ก็ได้เนาะ เดี๋ยวท่านจะงงนะครับ อ่าลองดู อ่าเอาอันนี้ อ่าอันนี้เป็นตีพิมพ์แน่นอนฐานสองนะครับอ่ะท่านก็ไปดูเอาละทีนี้น่าสนใจ ท่านจะเห็นว่า มีชื่อของผู้ประพันธ์หนึ่ง สอง สาม สี่ขออนุญาตท่านผู้ประพันธ์นี้ที่เอามานะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าอันนี้เพื่อการศึกษานะครับผม อ่ะ ผู้ประพันธ์ชื่อทศพลผู้ประพันธ์เพ็ญศรีผู้ประพันธ์อรุณผู้ประพันธ์สมพรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอ่านแล้วมันใช่ท่านจะเอาไปอ้างอิงนะครับท่านก๊อปชื่อผู้ประพันธ์เลยครับ ก๊อปชื่อไว้นะครับนะ ทุกครั้งถ้าท่านจะอ้างอิงเขาท่านต้องให้เกียรติเขานะครับให้เกียรติผู้ประพันธ์ที่เขาอุตส่าห์ลงทุนลงแรงทำงานวิจัยไปนะครับ เหมือนกันนะครับเริ่มเอาใหม่นะ edit ท่านใส่ชื่อและนามสกุลลงไปเลยนะครับท่านที่หนึ่งเอาละ ไปครับท่านที่สอง อ่ะท่านที่สาม ไปต่อ ท่านที่สี่ อ่า ครับแล้วเสร็จแล้วถ้าท่านครบนะครับก็คลิกโอเคเอาละ ไปดูชื่อเรื่องครับภัยพิบัติยุค สี่จุดศูนย์ นะครับท่านก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะวารสารละครับ วารสารมีชื่อไทยไหม Journal of Academic แปลว่าวารสารนี้น่าจะไม่มีชื่อไทยนะครับงั้นเราเราก๊อปไปทั้งไปทั้งชื่อท่านเลย ชื่อวารสารเลยนะครับอ่ะ ไปครับ ปีครับสองพันยี่สิบถ้าท่านจะเอาไทยก็สองพันยี่สิบถอยไปห้าปีพอดีสองห้าหกสามเนาะ โอเค หน้าครับเหมือนเดิมนะที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะครับสิบสี่เนาะ สิบสี่ถึงยี่สิบสามเอาละอย่าลืมกด semi hyphen นะครับ กลับมาที่หน้าเรานะสิบสี่กด control แล้วก็กดลบนะครับถึงยี่สิบสามใช่ไหม ยี่สิบสี่ถึงสิบสี่ถึงยี่สิบสามโอเคอ้าว volume issue สำคัญนะครับ volume อะไร issue อะไรนี่ครับ volume แปด issue สามนะครับ volume แปด issue สาม ไปครับเรียบร้อยมาแล้วนะครับโอเค <coughs> ทีนี้นิดนึง นะครับหลักการของ เอ พี เอ นะครับเขาบอกว่าสองคนให้ใช้และถ้าภาษาอังกฤษให้ใช้ and นะครับแต่ถ้าสามคนขึ้นไป นะครับถ้าสามถ้ามีผู้ประพันธ์สามคนขึ้นไปเขาบอกให้ใช้คำว่าและคณะครับ ทีนี้เราจะใช้และคณะยังไงเพราะว่าตรงนี้ถ้าท่านเห็นนะท่านแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเนี่ยผมพยายามพิมพ์อยู่เนี่ยนะครับแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเป็นระบบอัตโนมัติของ Word นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนะท่านดูช้าๆนะดูที่ drop down เมนูตรงนี้นะครับแล้วท่านก็คลิกลงไป แล้วท่านก็เปลี่ยน เนี่ยนะครับ เปลี่ยนท่านเลือกหัวข้อนี้ครับ convert citation to static text นะครับ ท่านจะเห็นว่าคำว่า static text static แปลว่าคงที่นะครับ เพราะฉะนั้น convert citation เราก็จะเปลี่ยนไอ้ citation ตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นตัวค่าตัวหนังสือคงที่ คืออะไร ก็ไม่ได้เป็น auto นั่นเอง อ่ะ เราคลิกปุ๊บ ตรงนี้กลายเป็นหนังสือตัวหนังสือธรรมดาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นวิธีการท่านก็ทำตามหลักการก็คือและคณะเท่านั้นเองครับนั่นมันบ่งบอกตาม เอ พี เอ นะครับว่ามีผู้ประพันธ์ สาม ท่านขึ้นไปนะครับ เอาละเรามี article ถ้าเป็นอันเดียวท่านก็เป็น auto ได้เลยเนาะ แต่ท่านจะเห็นว่าดูนะครับ ตอนนี้ citation อยู่กับท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ สอง อัน ทีนี้เราลองมาคุยถึงเรื่อง <coughs> การจัดการสาธารณภัยนะครับ ลองดูเรื่องของการจัดการสาธารณภัย สมมุติ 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 สมมุติว่าผมอยากจะลองหาที่เป็นต่างชาติบ้าง อ่า ที่เป็นวรรณกรรมต่างชาติบ้างนะครับ public ขอโทษครับ public uh, disaster management ลองดูนะมีไหม ลองดูนะมีไหม อืม new public receipt for disaster สมมุติ สมมุติเฉยๆนะครับ เอ่อ ท่านบอกไม่เอาอาจารย์ต้อง สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ สมมุติท่านก็คลิกด้านซ้ายนะฮะ เห็นนะ เนี่ยจะมีเรื่องของนี่นะครับ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ disaster management อันนี้น่าสนใจ อ่ะ ท่านก็ไปดูครับ ผู้ประพันธ์คนเดียว มี volume มี issue เรียบร้อย สมมุติว่าผมจะเอาอันนี้ ผมก็ขออนุญาต copy ชื่อผู้ประพันธ์เข้าไป เอาละเราจะอ้าง ดูอันนี้นะอ่ะสมมติ สมมติว่าเป็นอันนี้ปุ๊บนะครับ ถ้าท่านจะต้องการอ้างตรงนี้นะ ท่านก็ไป insert ใหม่นะครับ new ทีนี้ อ่า ทีนี้มันเป็นไปตามหลักการสากลแล้วครับ ท่านก็ก๊อปชื่อ อุ๊ย ขอโทษ เอาชื่อ เอาชื่อหน่อย อ่า ขอชื่อหน่อยนะครับ อ่า ขอชื่อท่านหน่อยนะครับ ท่านก็ใส่ last name ให้เขานะครับ อันนี้น่าจะเป็น last name อันนี้น่าจะเป็น first name นะครับ ท่านประพันธ์ผู้ประพันธ์ท่านเดียวนะครับ ท่านก็กดโอเคไปเลย เอาหัวข้อครับ อันนี้เขาพูดถึงในตุรกีเนาะ การจัดการที่ตุรกี อ่ะ journal name ครับ นี่ครับ public integrity ครับ บูรณภาพ สาธารณะนะครับ โอเค ปีครับ เขาพิมพ์ปีอะไร สองพันยี่สิบสาม เอาน่าสนใจนะครับ อ่า เรียบร้อย เพจละครับ มีครับ อยู่ในนี้เรียบร้อย เมื่อกี้เห็นไปแบบนี้ฮะ หกสองสี่ หกสามสี่ อ่ะ หกสองสี่ ถึง หกสามสี่ นะครับ ไปต่อ volume มีไหม Volume ยี่สิบหก issue ห้า เอาเลยครับ Volume ยี่สิบหก issue ห้า งานต่างประเทศมี ดี โอ ไอ แน่นอนนะครับ อ่ะดู ดี โอ ไอ ปั๊บ ก๊อปเลยครับก๊อปเลย วางได้เลยครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว นะ <coughs> มาเรียบร้อย สมมติว่างานนี้พอละท่านเห็นแล้วนะครับ เรียบร้อยเรามี ท่านนี้นะครับ เรามีงานนี้และเรามีงานนี้เรียบร้อยนะฮะ ถึงเวลาที่ท่านเขียน บรรณานุกรม อันนี้เป็นปัญหาของนักศึกษาทุกท่านเลยบอกว่าโอ้โหการเขียนบรรณานุกรมมันยากมากมันงงมาก เพราะว่ามันจะต้องมีชื่อตามด้วยนามสกุล หรือนามสกุลขึ้นก่อนแล้วก็ชื่อหรือชื่อและนามสกุลและจุด แล้วก็วงเล็บแล้วก็ปีพศนะครับ ถ้าท่านทำหรือท่านนักวิจัยทำด้วยวิธีนี้นะครับ ด้วยคลิกเดียวครับ นักวิจัยสามารถ เอาตัว citation ทั้งหมดที่นักวิจัยได้ค้นคว้าไว้นะครับ ใส่เข้าไปเป็นบรรณานุกรมได้เลยทันที ดูตามผมช้าๆนะครับ มองขึ้นไปข้างบนนะครับ ท่านจะเห็นคำว่า bibliography ตรงนี้สำหรับภาษาไทยท่านลองไปหาเอาเองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะอ่าท่านคลิก reference ครับนะหรือท่านในภาษาไทยน่าจะเป็นอ้างอิงเนาะท่านก็คลิกตุ้ม มาแล้วครับ มาหมดเลย สาม อัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนฟอนต์ให้มันถูกต้องนะครับ จริงๆ ฟอนต์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ใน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 เรื่องคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันสามารถทำได้มันแต่งได้หมดเลยนะครับอ่ะ reference ครับ reference ท่านอาจจะเขียนเป็นบรรณานุกรมก็ได้เนาะ อ่ะบรรณานุกรมได้เลย แก้ได้เลย เห็นไหมครับว่า หลักการ เอ พี เอ เป็นอย่างไรนะครับ มี ดี โอ ไอ ดูสังเกตดีๆนะ นักวิจัยสังเกตดีๆนะครับ นี่ชื่อนะครับ นี่ปีนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ถ้าเกิดว่าเป็นสากลนะครับ ชื่ออ่านามสกุล คอมมา ชื่อ จุด วงเล็บ ปี จุด dot เนี่ยนะครับ ชื่อวารสาร ขอโทษ ชื่อบทความที่ได้ตีพิมพ์นะครับ ไปจนถึงเมื่อไหร่ ปึ้ง เสร็จปุ๊บนะครับ จุด ชื่อวารสารและปีที่พิมพ์ต้องเป็นตัวเอียง นะครับ แล้วก็วงเล็บ issue ก็คือฉบับที่ แล้วก็คอมมา แล้วก็หน้า ท่านจะเห็นว่าถ้าท่านจำแล้วเขียนแบบนี้นะ เชื่อว่าน่าจะมีความสับสนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใช้ระบบนี้เนี่ย มันจะอัตโนมัติให้เลยว่าเนี่ยท่านสามารถทำแบบนี้คือเขาเขาจัดการมาให้เลย ระบบมันจัดการมาให้เสร็จ แม้กระทั่งตัวเอียง ตัวหนา ตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ และมันที่มันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้นักวิจัยได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เราตีพิมพ์ หรือเวลาที่เราเขียนงานวิจัยเนี่ยนะครับ แน่นอนครับแต่ละวารสารเนี่ยเขามี requirement หรือว่ามีความต้องการที่ให้นักวิจัยเขียนในรูปแบบการอ้างอิงที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น เอ พี เอ Style Chicago ไอ อี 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 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันมีเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้านักวิจัยใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ นักวิจัยไปดูตรงนี้นะครับ ท่านไปดูตรงนี้ reference นะครับ เห็นไหมครับ ดูตรงนี้นะ ดูตรงสไตล์นะครับ เอ พี เอ เอ พี เอ คืออะไร เอ พี เอ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดว่าเป็นการอ้างอิงแบบนี้นะ ใส่ชื่อแล้วก็ใส่ปีวงเล็บอ่านะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสไตล์แบบ A I E E E หรือ I แล้วก็ E สามตัวนะครับ มันเขาจะวงเล็บเป็นปีกกาไว้อย่างนี้ แล้วก็เขียนลำดับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมตินักวิจัยเขียนไปแล้วทั้งหมด แล้วอยู่ดีๆ เขาก็บอกว่าไม่ได้นะ จะตีพิมพ์อันนี้ต้องเป็น I E E E นักวิจัยต้องไปแก้ใหม่หมดเลยถูกไหมครับ แต่ถ้าด้วยฟังก์ชันนี้นะ ดูสังเกตตามผมดีๆนะครับ เห็นตรงสไตล์นี้ไหมครับ เปลี่ยนจากสไตล์ I อ่า เอ พี เอ เป็น I E E E ได้ภายในคลิกเดียวเปี้ยง เรียบร้อยเลยนะครับ เขาจัดการมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่อันนี้อันนี้มันผิดตรงไหน อันนี้มันผิดตรงที่เมื่อกี้เราไปแก้ไง ไปแก้ให้มันเป็น static text แล้ว แต่ถ้ามันไม่เป็น static text นะ ถ้านักวิจัยปล่อยมันแล้วไม่แก้มันนะ อันเนี้ยผมทำให้ดูก็ได้นะครับ อ่าเราก็ใส่อันนี้ก็ได้ อันนี้ทศพลเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น สอง ทันทีเลย อ่า แล้วท่านท่านก็อัปเดตใหม่ อัปเดตได้ด้วย นี่ครับ เห็นไหม I E E เขาวางตามลำดับถูกไหมครับ นี่อันดับที่ หนึ่ง อันดับที่ สอง อันดับที่ สาม เห็นไหมครับ นักวิจัยเปลี่ยนทีเดียวเลย เอากลับจาก I E E ไปเป็น A P A ไปเปี้ยงเรียบร้อยนะครับ อันนี้นักวิจัยก็อัปเดตใหม่ได้อะดูซิมันเป็นไหมเนี่ยก็เป็นไปตามนั้นถูกไหมครับ นี่คือข้อดีนะครับของการที่นักวิจัยจะใช้ไอ้เรื่องของการ citation หรือเรื่องของ reference ในระบบอัตโนมัตินะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรื่องเทคนิคอื่น ๆ เรื่องของการทำสารบัญ เรื่องของเออการเปลี่ยนฟอนต์ เรื่องของทำ heading นะครับ เดี๋ยวจะอัดเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ เพื่อการศึกษา แล้วก็ในอนาคตก็จะพยายามทำเรื่องของอรายละเอียดของงานวิจัย แล้วก็สถิติ อัปเดตเข้าไปเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากติดตามกันกันแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ